สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Types YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีหัวข้อหนึ่งนะครับมานำเสนอนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของรถ ev ด้วยนะครับ กับรถน้ำมันนะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมี headline อันนึงนะครับที่มานำเสนอนะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วหรือว่ารถ ev จีนจะต้องเสร็จ Toyota นะครับผม อันนี้เนี่ยแอดก็จะมานำเสนอหัวข้อนี้นะครับ ก็มีอยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับที่จะพูดนะครับผม เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ คุณภาพของรถจีนนะครับผม ก็จะมีหลากหลายประเด็นวันนี้ก็จะพูดพูดกันไปนะครับ แล้วก็พร้อมๆกับอัปเดตข่าวสารด้วยนะครับผม อย่างเรื่องแรกเนี่ยก็อันนี้มันไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมาย แต่ว่าเหมือนอัปเดตข่าวสารเฉยๆนะครับ ข้อแรกก็คือก็จะมีสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับใน byd Thailand นะครับผมก็มีประสบอุบัติเหตุที่ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับ เนื้อความก็จะประมาณว่ารถเราโดนรถบรรทุกนะครับ ชนท้ายทำให้รถด้านหน้าไปชนรถบรรทุกอีกเลนหนึ่งนะครับ ก็คืออยากทราบว่าสภาพแบบนี้คืนทุนประกันได้ไหมคะอะไรทำนองนี้นะครับทุนประกันล้านสามแต่ว่าทางเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาคิดว่าของเขาเนี่ย น่าที่จะต้องขาดทุนแน่เลย เพราะว่าชนเนี่ยค่อนข้างหนักมากตามรูปเลยนะครับผม ซึ่งประเด็นตรงนี้มันมันจะไม่ใช่ประเด็นของอ่าว่าเขาเนี่ย ถูกถูกรถชนหรือว่าอะไรอย่างครับ ตอนนี้ชาวเน็ตพุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะทำไมรถคันนี้ชนหนักขนาดนี้นะครับ ถึงไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีถุงลม ออกมานะครับแอร์แบ็กนะครับ ซึ่งแอดเนี่ยก็ได้ นะครับเก็บเก็บภาพนะครับ แล้วก็เก็บคลิปวิดีโอนะครับ มาให้ชมกันนะครับว่า ทำไมถึงอ่า ไม่มีถุงลมออกมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพจาก เอ็น แคป นะครับผม ซี เอ็น เอ ซี เอ พี นะครับที่เคยทดสอบ เอ็ม จี ห้า ดังอยู่ช่วงหนึ่งอันนี้เขาก็ทดสอบ byd Seal ซึ่ง byd Seal เนี่ยรู้สึกว่าเขาก็จะได้ ห้า ดาวนะครับผมต่างจากที่ เอ็ม จี ห้า ได้แค่ ศูนย์ ดาวนะครับก็เนี่ยนะครับชนยุบเลยนะครับผมแล้วก็ในคลิปเนี่ยก็จะมีถุงลมขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าลองเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างในคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ในในในรูปรถของอ่าทาง ทางของเจ้าของโพสต์ที่โพสต์นะครับก็ถ้าผมเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เห็นชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าอาจจะไม่ได้โดนตัวเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมประเมินเนี่ย คิดว่าการชนอาจจะยังไม่รุนแรง มากถึงขนาดต้องถุงลมต้องออกมานะครับเพราะว่าดูจากไอ้ เอ็น แคป เนี่ยเขาชนนะครับแล้วกันชนเนี่ยยุบไปเลยแต่ว่าในใน ในรูปของอ่าที่ที่ตัวเจ้าของโพสต์เนี่ยเขามานำเสนอเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนฝากระโปรงเนี่ย ไอ้ฝากระโปรงรถเนี่ยมันจะเพเยอใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นในคลิปวิดีโอของ เอ็น แคป เนี่ยคือเขาจะยุบไปทั้งตัวรถนึกภาพไหมฮะคือเป็นทั้งกันชนแล้วก็ยุบไปถึงฝากระโปรงแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ เอ็น แคป เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะปกป้องจากคนที่ค่อนข้างที่จะชนจากด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี ห้า หรือว่า เอ็น แคป เนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันคือถุงลมเนี่ยเวลาที่ออกมาจากด้านข้างชนจากด้านข้างเนี่ยจะค่อนข้าง safe พอสมควรนะครับผมเนี่ยฮะถุงลมเนี่ยจะออกมาเลยถ้าเป็นจากด้านข้างแสดงว่าด้านข้างเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ คือง่ายๆว่าถ้าชนถึงห้องผู้โดยสารเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ safe นะครับแต่ว่าจากในจากในภาพที่เจ้าของโพสต์มาลงเนี่ยคือในห้องเครื่องเนี่ย ห้องโดยสารเนี่ยยังยังสมบูรณ์ดีนะครับแต่ว่ามันก็จะมี ข้อข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อข้อคิดนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติในกรณีที่คนขับเกิดไม่ได้คาด belt ขึ้นมามันก็อันตรายเหมือนกันนะครับในในนี้ก็ถึงบอกว่าถ้าขับรถเดินทางไกลใช้ความเร็วเนี่ยก็คืออยากให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งมันก็จะช่วย save ชีวิตได้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเจ้าของโพสต์ก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็รอดมาได้นะครับก็เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปด้วยดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือเอ่อ คือคือว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือชาวเน็ตเนี่ยก็ก็จะพุ่งเป้าไปที่ Airbag นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณภาพจีนอะไรก็เราก็ไม่ได้ติติงตรงนั้นไปนะครับผมอย่างข้อต่อมาเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกแล้วนะครับมีคนบอกผมว่าเอ้ยทำไมเอาเรื่องแต่ byd มาลงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไปรับงานมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆจะบอกนิดนึงว่าไม่ได้รับงานมานะครับก็คือ ตอนนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่า byd เนี่ยมันเป็นรถที่ฮอตที่สุดในตลาดของประเทศไทยตอนนี้นะครับแล้วก็คนซื้อค่อนข้างเยอะก็คือเนื้อข่าวอะไรเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเราก็จะเสนอข่าวข่าวให้ทุกคนรับทราบแล้วก็ เสนอความเป็นจริงนะครับก็คือทุกคนก็พยายามติดตามนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับใครที่คิดว่าได้รับประโยชน์จากข่าวสารที่ผมเสนอไปก็รับไปแต่ว่าถ้าใครคิดว่า ไม่ชอบไม่พอใจรับไม่ได้ก็ ก็คือไม่ต้องเข้ามารับฟังก็ได้นะครับผมโอเคข้อข้อต่อมานะครับก็คือมีมีมีเจ้าของโพสต์นะครับก็มาโพสต์เรื่องเกี่ยวกับรถนะครับตัวถังนะครับที่ได้เข้าไปซ่อมกับทางอู่นะครับของ byd อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นทางอู่ของ byd จริงๆหรือว่าเป็นเป็นเป็นอู่ในเครือนะครับผมแต่ว่าในรูปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอู่ของ byd จริงๆเพราะว่ามีรถ byd อยู่ค่อนข้างที่จะหลายคันนะครับผมแล้วประเด็นตรงเนี้ยเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาโพสต์เหมือนกับค่อนข้างที่จะบ่นนะครับประมาณว่าเหมือนกับว่า เอ่อเขาเหมือนกับว่าแนวทางนะครับเข้าซ่อมนะครับที่ศูนย์ byd นะครับแห่งหนึ่งนะครับผมแถวลำลูกกานะครับแล้วก็ ทางประกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะซ่อมรถนะครับซ่อมรถแล้วก็เขาอนุมัติการซ่อมแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณหนึ่งวีคนะครับเขาได้ไปตรวจสอบการซ่อมทั้งหมดนะครับซึ่ง ทางทางเจ้าของโพสต์เนี่ย เขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนอะไหล่กับจุดที่เสียหายก็คือมีการเคาะตัวถังแล้วพ่นสีนะครับผมซึ่ง เห็นจากในรูปเนี่ย ทาง หมายหมายถึงว่าทางทางที่ศูนย์นะครับเขาได้ติดต่อมานะครับว่าตัวถังบริเวณด้านข้างขวาเนี่ยแล้วก็ท้ายซึ่งเขาได้ถ่ายรูปมานะครับแต่ว่า อยู่ดีๆเขาเอ๊ะว่าเอ้ยทำไมพอถ่ายรูปมามันกลับกลายเป็นนะครับเป็นการตัดตัวถังรถบริเวณด้านขวาแล้วก็ท้ายออกนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองเสียงนะครับแต่ว่าในความคิดแอดที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็คือ ตรงเนี้ยมันก็มองได้สองมุมนะครับอย่างที่แอดเนี่ยเอาข้อมูลมาฝากมุมแรกเนี่ยมันก็ เนี่ยถ้าเราดูจากรูปวิเคราะห์ดีๆนะครับรูปเนี่ย อของของทางเจ้าของโพสต์เนี่ยถ้าเรามองกันดีๆเนี่ย มุมมุมทางด้านไอตัวตัวแก้มหลังรถเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเองก็ไม่ได้เป็นช่างหรือว่าอะไรแต่ว่าผมก็เปิดอู่นะครับแล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำตัวถังพอสมควรเพราะว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับทำสีรถมานานพอสมควรนะครับคือมันแบ่งเป็นสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือ วิธีแรกก็คือช่างเนี่ยเขาจะมีตัวคล้ายๆกับเป็นตัวตัวดูดตัวถังออกมานะครับเป็นคล้ายๆเป็นเหล็กจิ้มแล้วก็จิ้มแล้วก็ดึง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 ออกมาให้มากที่สุดนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีคลิปตัวอย่างให้ดูพอดึงออกมาให้มากที่สุดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้สีโป๊เนี่ยนะครับลูบ ลูบตัวถังนะครับผมพอลูบเสร็จเนี่ยเขาก็จะใช้การที่เรียกว่า ดูสเกลของรถนะครับอันนี้มันจะเป็นการใช้การประเมินว่าเอ้ยเราตั้งสันประมาณนี้ให้เท่ากับของเดิมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเขาจะดึงออกมาให้มากที่สุดเพื่อให้ใช้สีโป๊ให้น้อยที่สุดนะครับมันก็จะมีชาวเน็ตบางคนก็ไปพูดนะครับว่าเฮ้ยอันนี้คือคุณอยากได้สีโป๊หนาๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกเคสหนึ่งที่ที่ที่ทางอู่เนี่ยเขาตัดสินใจทำนะครับอันนี้ผมจะเล่าเคสแรกให้ฟังก่อนคือเขาจะดูดตัวถังออกมาเรื่อยๆเสร็จแล้วเขาจะเอาสีโป๊ลูบแล้วก็จะขัดรองพื้นทำสีแล้วก็จะทำสีไปกับตัวรถนะครับข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือ ไอการที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะดูแล้วมันดูเหมือนไม่น่ากลัวนะครับ ดูเหมือนไม่น่ากลัวแล้วก็ รถเนี่ยอาจจะที่ได้ตัวคล้ายๆกับตัวอาร์คเชื่อมเนี่ยมันก็ของเดิมก็ยังอยู่ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยคือเขาต้องการที่มันเหมือนกับว่า สมมุติเวลาไปขายต่อรถหรืออะไรทำนองนี้คือเขาเหมือนกับว่ากลัวว่ารถมันจะช้ำเกินนะครับแล้วพวกเสาซีเสาอะไรพวกนี้มันก็จะเหมือนกับว่าคนมันก็จะเห็นเกินไปนะครับเพราะดูจากรูปเนี่ยมันก็อาการไม่ได้หนักมากนะครับผมซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาคงต้องการให้ดึงตัวถังแล้วก็โปสีแล้วก็พ่นธรรมดาแบบนี้นะครับที่ที่เจ้าของโพสต์ต้องการแต่ว่าประเด็นคือที่อู่เนี่ยเขาไปทำเนี่ยคือเขา ตัดนะครับตัดแก้มหลังออกมาเลย นะครับตัดตัดเสร็จแล้วก็เขาก็ที่ทางแอดเนี่ยเชื่อนะครับว่าเขาทำยังไงต่อคือเขาน่าจะไปเบิกเบิกอะไหล่นะครับซึ่งมันน่าจะมีอะไหล่ของ byd ส่วนนี้อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้แอดเอาข้อมูลนะครับอย่างอย่างอย่างตัวแก้มหลังของรถยี่ห้อหนึ่งมานะครับของ Toyota นะครับซึ่ง byd ก็คิดว่าน่าจะมีแล้วก็จากในคลิปนะครับเขาจะมีการเชื่อมนะครับเชื่อมของตัว บังโคลนหลังตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันจะเหมือนเดิมมันจะเหมือน โอ อี เอ็ม หรือเปล่าซึ่งตรงนี้เวลาเขาตัดเนี่ยเขาจะเหมือนเหมือนกับมันมีคู่มือนะครับคู่มือของการการทำลักษณะนี้ว่าสเกลในการยืดออกมาเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยจุด arc เนี่ยมันก็จะเป็นจุด arc เดิมนะครับเนี่ยดูดูตามคลิปเลยจุด arc เดิมของของการที่เราทำพวกเนี้ยมันก็จะ arc ลงไป นึกภาพออกไหมฮะคือเหมือนกับว่าเขาจะพยายามทำให้ตัวเนี้ยมันเหมือนกับของเดิมมากที่สุดแล้วรู้สึกว่ามันก็จะมีเป็นคล้ายๆคู่มือในการทำของพวกนี้นะครับแม้กระทั่งเป็นเครื่องศูนย์เครื่องวัดอะไรพวกนี้ตามใช้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยทาง ทางศูนย์เนี่ยทางศูนย์ดึงตัวถังเนี่ยคือเขาจะมีอยู่แล้วนะครับอันนี้อย่างคลิปตัวอย่างมันก็จะเป็นการวัดดึงตัวถังจากด้านหน้านะครับเขาจะมีคล้ายๆเป็นเครื่องตั้งศูนย์รถยนต์เลยครับก็คือมันดึงออกมานะครับประมาณนี้มุมประมาณนี้นะครับซึ่งข้อดีของการทำตัวเอาวัสดุนะครับเหล็กเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็เอามาเชื่อมเนี่ยข้อดีก็คือ รถของคุณเนี่ยจะมีน้ำหนักไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นึกภาพมาถ้าเป็นสีโป๊เนี่ยเราถ้าเกิดสมมติช่างเนี่ยเขาใช้การประเมินนะครับว่าการโป๊เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณไหนแล้วก็ขัดให้เรียบแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น เป็นคล้ายๆการการตัดต่อแปะซึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะมีน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับเบาแล้วก็ ถ้าเกิดเชื่อมต่อเนียนๆแล้วก็ใช้ความร้อนในการเชื่อมดีๆเนี่ยมันก็ดูรถแล้วก็ไม่ได้ช้ำนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีคู่มือนะครับในการเชื่อมแบบ โอ อี เอ็ม มานะครับ ซึ่งผมมองว่าอันนี้เจ้าของโพสต์น่าจะใจเย็นๆก่อนแล้วก็ลองลองค่อยๆค่อยๆดูนะครับ เพราะว่าดูตอนจบดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นวิจารณญาณในการซ่อมของอู่นั้นๆเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เขาถอดออกมาแล้วก็ตัดแล้วก็เชื่อมลงไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัวแต่ละที่นะครับ เราก็น่าจะเชื่อช่างไว้ก่อนนะครับเพราะเราเองก็ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือตรงนี้ผมก็เอามาเล่าเล่าให้ฟังกันนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นปัญหาที่ byd ก็จะต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับ เพราะว่ารถเขาเพิ่งจะขายในประเทศไทยได้ไม่นานนะใช่ไหมครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องอู่ซ่อมเนี่ยก็ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันแล้วเคสชนใหญ่ๆเนี่ยผมเห็นว่าตอนนี้เยอะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ทาง byd ก็ต้องเรียนรู้ต่อกันไปนะครับผม ก็คือถ้าถ้าเรียนรู้ดีๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ใช่โตโยต้าได้นะครับผม และอันนี้เราก็เอามาให้ดูเล่นๆนะครับ ก็เป็นรถ เป็นรถ netav นะครับผมก็ไฟดับข้างหนึ่งนะครับ เจ้าของโพสต์เขาก็เขียนไว้ว่า ไฟติดข้างเดียวซื้อมายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับผม ก็เสียซะแล้วนะครับผม ตอนนี้มันก็มีหลากหลายประเด็นเหลือเกินนะครับ หรือว่าอันนี้ที่ผมลงโพสต์ไปในตัวของ YouTube นะครับ เป็น Create Post นะครับ ก็ มือจับหักเลยนะครับผม ก็หักแบบ หักเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ netav เหมือนกันนะครับผม ก็คือ netav เนี่ยมีบางคนแบ่งแบ่งคล้ายๆกับแบ่งเกรดอีกนะครับ ว่าเป็น Eco Net เป็น Eco China นะครับของ ev นะครับ ก็คือเป็นรถ ev จากจีน แล้วยังเป็นรถ ev จากจีนออกแนว Eco อีกนะครับ อันนี้ก็ลองลองลองพิจารณากันอยู่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางรู้สึกว่า netav เนี่ยรู้สึกมีปัญหากันเยอะเหมือนกันเท่าที่ผมไปดูนะครับ ก็รถซื้อมาก็ต้องมานั่งเปลี่ยนโช้คเลย เพราะว่ารู้สึกว่าโช้คหลังมันร่อนมากนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายประเด็นนะครับของของของตัว netav นะครับ ซึ่ง จริงๆเนี่ยเวลาที่จะทำรถเนี่ยมันมันมันควรที่จะตรวจสอบนะครับระบบดีๆหน่อย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอะไหล่หรือว่าตัวรถเนี่ยก็ มีคนชอบจะใช้อยู่คำหนึ่งนะครับ ว่าก็ราคาแค่นี้มันก็ได้แค่นี้แต่ความเป็นจริงก็คิดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณ คุณที่จะคิดราคาทำแบบนั้นเนี่ย คุณก็ต้องให้ได้คุณภาพระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม โอเค อย่างเรื่องต่อมาอันนี้จะเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ทางทางชาวเน็ตเนี่ยก็มองว่าจะเป็นข้อดีนะครับ ก็คืออย่างเรื่องล่าสุดเนี่ย ก็จะมี byd เช่นเดิมนะครับ ก็จะมีข่าวว่าเป็นรถ เป็นรถวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งผ่านมาเองนะครับ ก็เป็นรถ byd autto สาม นะครับผมนะครับเช็คระยะ สี่หมื่น แล้วนะครับ สี่หมื่น ยังไม่เคยเกิดปัญหา แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่างเนี่ยเขาตรวจเช็คว่าเกียร์เนี่ยมีรอยร้าวนะครับ แล้วก็มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ ซึ่งทางทีมช่างเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นที่ defect ที่จากโรงงานนะครับเขาเลยทำเรื่องเปลี่ยนชุดมอเตอร์ให้ใหม่เลย อันนี้แอดก็ขอชมเชยนะครับทางทางทาง byd นะครับ เพราะว่าอันนี้ถือว่า เข้าขั้นของเคสของการตรวจสอบระดับยุโรปก็เลยเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าศูนย์ที่ไม่ดีเนี่ยจะชอบเหมือนคล้ายๆกับหมกเม็ดลูกค้าเวลาลูกค้าเป็นอะไรมาก็ไม่อยากจะไปดูไม่อยากจะไปเช็คเพราะว่ากลัวว่าตัวเองต้องมานั่งซ่อมต้องมานั่งเคลมต้องมานั่งเบิกอะไรเสียเวลานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทาง byd ที่ศูนย์นี้เนี่ยยอมรับว่ารถเนี่ยมันมี defect แล้วก็จะเบิกอะไหล่มาแก้ให้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขาก็โอเคนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้จะ complain อะไรนะครับแล้วก็แค่ต้องการอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกยี่ห้อนะครับผมแล้วก็มีประเด็นว่าทางเลเว่จะรับผิดชอบและ support ลูกค้าได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเคสนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เกินหนึ่งเดือนนะครับมันก็อาจจะเบิกรถสำรองไม่ได้นะครับผม โอเคเคสนี้เนี่ยก็ผ่านไปอีกเคสหนึ่งนะครับผมก็คือประเด็นที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ทางค่ายจีนเนี่ยก็ยังมีปัญหาขาดขาดกันเกินอยู่นะครับผมก็ไม่ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยจะต้องเสร็จโตโยต้าอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็มีความคิดหนึ่งนะครับจากจากรถเทสลานะครับก็เป็นแนวคิดหนึ่งนะครับว่าทาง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 เทสลาเนี่ยเขาเขาก็จะมีแนวคิดหนึ่งว่า นั่นคิดแต่เรื่องขายให้ถูกลงนะครับในขณะที่แบรนด์อื่นนะครับคิดแต่เรื่องขึ้นราคาในรุ่นใหม่นะครับหากต้องการผลิตให้ถูกแบรนด์อื่นลดต้นทุนที่คุณภาพนะครับและก็การตัดอุปกรณ์นะครับและการทำกำไรจากส่วนต่างในการตัดสิ่งเหล่านั้นนะครับแต่ว่าเทสลาเนี่ยเขาใช้วิธีการลดต้นทุนนะครับที่สายพานการผลิตนะครับด้วยการใช้เทคโนโลยีนะครับและลดขั้นตอนในการประกอบนะครับและจะทำกำไรจากปริมาณการขายจำนวนมากแทนนะครับ ด้วยคอนเซปต์นี้จะทำให้รถยังได้คุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับก็คือเทสลาเนี่ยเขาอ้างว่านะครับผมไม่แน่ใจว่าค่ายอื่นๆในญี่ปุ่นเขาใช้ระบบนี้หรือเปล่าคือเขาใช้ระบบที่ว่าเขาจะเน้นขายให้มันคุณปริมาณมันเยอะนะครับแล้วก็เขาจะเน้นการ เขาเรียกว่าลดต้นทุนนะครับด้วยการใช้ระบบเกี่ยวกับการผลิตของเขาที่สายพานการผลิตนะครับแล้วก็ลดขั้นตอนบางอย่างในการประกอบนะครับบวกกับ การทำกำไรจากปริมาณการขายที่มากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเทสลาเขาบอกว่าเขาจะไม่ลดต้นทุนด้วยคุณภาพของของนะครับหรือว่าการตัดอุปกรณ์อะไรออกเพราะมันจะทำให้รถเนี่ยคุณภาพมันตกลงแล้วก็จะเกิดปัญหาคล้ายๆกับทางรถจีนที่มีปัญหานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า เทสลาเนี่ยเขากำลังจะมีแนวคิดอย่างที่ได้ข่าวไปว่าจะทำรถราคาเริ่มต้นที่ แปดแสน บาทออกมานะครับก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้มันก็คือมันเป็นคอนเซปต์หนึ่งในของเทสลาที่กำลังจะทำหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมแต่ว่าทางค่ายจีนก็น่าจะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าแนวคิดนี้เนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผมคือจะเป็นรถนอกกระแสนะครับนอกจากเหนือจาก byd นะครับก็คือเป็นรถ aion นะครับผมรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยก็ออกมานะครับเห็นทางเจ้าของโพสต์บ่นว่ารถเพิ่งมา ยี่สิบ วันเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยากเปลี่ยนคันใหม่ซะแล้วนะครับผมเพราะว่าทางศูนย์เนี่ยรื้อเยอะรื้อรถออกมาเยอะพอสมควรนะครับจากรูปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกล่อง อี ซี ยู นะครับผมแล้วก็รื้อออกมาเยอะแล้วก็ทาง dealer เนี่ยให้คำตอบไม่ได้นะครับว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทาง aion ใหญ่เนี่ยพิจารณานะครับผมแล้วก็ทางเจ้าของโพสต์นี่ก็มีออกไปโวยๆเหมือนกันนะครับว่ารถเนี่ยเข้าวันที่สามแล้วนะครับแล้วก็รอโทรศัพท์แจ้งทั้งวันไม่ไม่มีติดต่อมาเลยก็ใจเขาใจเรานะครับอย่างเราซื้อรถมาคันละ เก้าแสน เกือบล้านนะครับแล้วก็รถมีปัญหากะว่าจะวิ่งสบายๆซะหน่อยนะครับวิ่งมาแค่ยี่สิบวันก็เจอปัญหาแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าปัญหาจะแก้อย่างไรแต่ว่าล่าสุดรู้สึกว่าทางทางทาง aion นะครับออกมาให้รถสำรองใช้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมว่าถ้าออกสื่อทาง Facebook ใหญ่ขนาดนี้ก็คิดว่าน่าจะแก้ไขได้นะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็คือเราก็จะมาอัปเดตข่าวกันต่อไปนะครับผมสำหรับรถ aion นะครับโอเควันนี้เนี่ย topic headline ของเราว่าหรือว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเสร็จโตโยต้าก็จบลงนะครับก็คือหลักๆก็จะมาพูดถึงเรื่องคุณภาพนะครับรถจีนแล้วก็ศูนย์บริการนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการซ่อมนะครับว่า ถ้าค่ายไหนนะครับผมสามารถทำรถได้สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ลดข้อผิดพลาดได้มากที่สุดรวมถึงราคาด้วยนะครับซึ่งซึ่งค่ายโตโยต้าเนี่ยเขาอาจจะทำได้ดีแล้วแต่ว่า มันก็จะมีอยู่บางคนนะครับก็บอกว่าเฮ้ยรถแต่ก่อนโตโยต้าครองตลาดกักออปชั่นอยู่ได้นะครับน่าเบื่อนะครับแต่ว่าพอมาเป็นรถจีนเนี่ยให้ออปชั่นเยอะทุกอย่างเยอะนะครับแต่ว่าเขาดันมาลดต้นทุนอย่างอื่นนะครับแล้วก็มาทำให้รถเนี่ยคุณภาพตกลงนะครับถ้าเกิดทางค่ายจีนเนี่ยสามารถทำรถเนี่ยเหมือนกับว่ากลมกล่อมนะครับสามารถลดปัญหา defect ได้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยยอมรับว่าค่ายจีนเนี่ยได้รับกระแสทางด้านราคาเยอะนะครับเพราะว่าราคาของทาง ev จีนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ราคาถือว่าถูกเลยนะครับผมถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปพวกค่าย บี เอ็ม Benz นะครับเพราะว่าอย่าง byd Seal เนี่ยรถที่ได้ความนิยมค่อนข้างสูงเนี่ยก็คือรถเนี่ยก็ถือว่าประมาณล้านต้นๆใช่ไหมครับก็ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็สามารถถอยมาด้าสามได้อะมาด้าสามรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ล้านหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ล้านสามเพิ่มอีกสองแสนก็คือเป็นรถ ev ด้วยแล้วก็ขนาดใหญ่แล้วก็ การดีไซน์ของทางรถค่ายค่ายจีนเนี่ยก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวดูดีกว่าค่ายญี่ปุ่นนะครับอันนี้แอดขอชมเลยนะครับยังไงเราก็จะมาติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนนะครับรับทราบกันนะครับวันนี้เนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมนะครับยังไงแอดจะฝากข้อมูล หาข่าวสารมาให้อัปเดตอีกนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ